สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มวิว TikTok ค่ะเพื่อนๆ การเพิ่มวิว TikTok นะคะทำง่ายมากๆเลย ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนที่สำคัญนะคะ เขาไม่ใช้รหัสผ่านในการทำค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะแอคเขาจะปลอดภัยแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้นะคะว่าขั้นตอนการเพิ่มวิว TikTok เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ pumpfollow.com นะคะ จากนั้นตรงการบริการก็เลือก TikTok ค่ะ ตรงแพ็กเกจนะคะ ก็ให้เลือกปั๊มโปรวิววิดีโอ TikTok ค่ะ ตรงช่องลิงก์นะคะ ก็ให้เราไปคัดลอกลิงก์จากวิดีโอใน TikTok นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะไปสอนนะ เข้าไปที่ TikTok ได้เลยค่ะ จากนั้นก็เลือกมา 1 คลิปนะคะ กดจุด 3 จุดขวามือด้านล่างค่ะ จากนั้นนะคะกดคำว่า copy link ค่ะ เท่านี้นะคะให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยไปวางในช่องลิงก์ จากนั้นนะคะจำนวนก็ใส่ไปตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดสั่งงานค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 395 วิวค่ะ รอไม่นานนะคะ ยอดขยับไปที่ 497 วิวแล้วค่ะเพื่อนๆ ยอดขึ้นไวมากๆเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ ยอดก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ ประทับใจมากเลยค่ะ ร้าน Follow ไทย
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มวิว TikTok ก็จะเห็นได้ว่าได้ยอดจริงเลยนะคะ ไม่จกตาเลยที่สำคัญรอยอดไม่นานด้วยเนาะแถมตอนนี้นะคะ การเพิ่มวิว TikTok เนี่ยยังเป็นที่นิยมอย่างมากเลยค่ะ เพราะเนื่องจากทำแล้วได้ยอดจริงนะคะ แล้วก็รอยอดไม่นานนั่นเอง หากใครสนใจนะคะ อย่ารอช้า สามารถทักมาหาแอดมินได้เลยที่ Line @ปั๊มfollow ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้น Line แอดไว้ให้ตรงนี้นะคะ เป็น Line Official เนาะแอดไปได้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะเขาเปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันปิดค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแอดมินคอย support ตลอดเวลาเลยนะคะ เพื่อนๆว่างตอนไหนก็ทักไปได้เลย หรือจะทักไปปรึกษาเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ร้านเขายินดีให้บริการสุดๆ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ